And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
VLAD NIKI twelve Lock.
ซึ่งวันนี้เราจะต้องมาปลดล็อกกุญแจ สิบสอง ดอกด้วยกันค่ะ แล้วกุญแจเหล่านี้จะอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ที่เราจะต้องไขปริศนาด้วยนะคะ เกมจะสนุกขนาดไหนไปเล่นกันเลยจ้า เอาล่ะเราเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะต้องปลดล็อกกุญแจ น่าจะเป็นกุญแจกระเป๋า ซึ่งเราได้มาหนึ่งดอกแล้วนะคะ โอ้ไม่ใช่กุญแจกระเป๋า เป็นกุญแจปลดล็อกโซ่ ซึ่งเก็บโอ้โหคุกกี้นั่นเอง ว้าว แสดงว่าสองพี่น้องจะต้องการกินคุกกี้แน่นอนเลยค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาหากุญแจดอกต่อไป เอ้า อยู่ที่น้องชายคนเล็ก นั่นไง กุญแจดอกสีขาว แต่ว่ายังหยิบไม่ได้ เพราะว่าน้องยังร้องอยู่นะคะ เราไปได้จุกนมหลอกมา ได้แล้วกุญแจสีขาว เอามาปลดล็อก ที่โถคุกกี้ โอ้โห คุณแม่ใจร้ายมากเลย <laughs> ใช้กุญแจถึง สิบสอง ดอกด้วยกัน เอาล่ะ ตอนนี้เราจะต้องตามหากุญแจต่อไปค่ะ เรามีเหมือนกับว่าเป็นลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะ น่าจะเป็นซีเรียล แล้วก็เราจะต้องไขปริศนา หมุน หมุนเพื่อปลดล็อก หมุนด้านไหนแล้วเนี่ย ทำไมแต่ละด้านมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหมุนไปเรื่อยๆนะคะ หมุนไปด้านไหนก็ยังไม่ได้สักที เอ๋ ปริศนาอันนี้ค่อนข้างยากเหมือนกัน เอาล่ะ น่าได้แล้วล่ะ โอ้ ได้แล้ว นี่กุญแจ กุญแจสีม่วง เอามาปลดล็อกโหลคุกกี้ ตอนนี้เราเหลือกุญแจอยู่หลายดอกเหมือนกัน เมื่อกี้พี่ฝนสามารถปลดล็อกได้แล้วสามดอกนะคะ ตรงนี้เป็นรูปภาพปริศนา เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปเดียวกัน รูปหัวใจ เย้ ได้แล้ว ได้กรรไกรมาค่ะ กรรไกรอันนี้จะต้องเอาไปตัดอะไรสักอย่าง แล้วก็ต้องหมุนกงล้อ เพื่อให้ได้กุญแจดอกสีแดงมานะคะ โอ้โห มีลูกอุกกาบาตตกลงมาในบ้าน ฝนตกอีกต่างหาก <laughs> อะไรจะขนาดนั้น คราวนี้ได้อะไร โอ้แม่ว่า โอ้ my god ตกใจหมดเลย ได้แล้ว กุญแจดอกสีแดง กว่าจะได้กินคุกกี้ ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ เราสามารถนำลูกกุญแจดอกสีแดงมาปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะต้องตามหา กุญแจดอกต่อไป ตรงนี้เราจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนผนังตรงนี้ใช่ไหม เป็นที่แขวน อ๋อ ให้เหมือนกับภาพนี่ไง สีเหลืองแล้วก็สีชมพูนี่ ได้กุญแจ colorful มาแล้ว โอ้โห เหมือนอมยิ้มมากๆเลย ได้มาอีกหนึ่งดอกแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออีก เหลืออีกสี่ดอกด้วยกัน โอ้โห สีชมพู สีเขียว สีน้ำเงิน แล้วก็เป็นกุญแจลายจุด ตามหาจากตรงไหนแล้วเนี่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นที่กดน้ำนะคะ เราจะต้องตามหาต่อไปกระปุกออมสินมีหรือเปล่า เฮ้ย มีรหัส ห้าหกหนึ่งเก้า เจอแล้ว กุญแจดอกสีชมพู โอ้โห สุดยอด เยี่ยมเลย ไปะปลดล็อก ฮึบ รอกินอย่างเดียวเลยสองคน นิกกี้ ฮึบ มาแล้ว แล้วก็ ห้า หก หนึ่ง เก้า ปลดล็อกได้ โอ้โห สุดยอดเลย เหลือกุญแจอีกสามดอกด้วยกัน หาจากไหนล่ะ อันนี้คืออะไร เป็นรถเหรอคะ อ๋อ มีคำใบ้มา นี่ไงเราจะต้องใช้ ต้องใช้อะไร อ๋อ นี่ไงคอนเฟลก อ๋อ มันอยู่ในชาม เด้ ได้ชิ้นส่วนบางอย่างมานะคะ เป็นลูกกลมๆสีชมพู เอามาทำอะไรอ่ะ เป็นการไขปริศนาเพื่อให้ได้กินคุกกี้ที่แสนลำบากมาก <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ย พี่ฝนคิดว่ามันน่าจะเป็นที่สูบลมรถหรือเปล่า น่าจะใช่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องไขปริศนาตรงนี้ก่อน มีอะไรที่เราจะต้องเปิดอีกไหม ไม่มีอะหาไม่เจอ เฮ้ย ไม่มี คืออะไร <laughs> ให้เราปลดล็อกตรงไหน อันนี้คือรหัสอะไรอะ อ๋อ มีลูกศรมาแล้ว อะไรอะอะไร ใต้เบาะ ใต้หมอน เอ้า เจออะไรเอ่ย เป็นเหมือนกับ ให้เราประกอบร่างหรือเปล่า ขอดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ คิดไม่ออกอะ เราจะต้องเอาอะไรมาใส่ตรงไหน อ๋อ นี่ไงมีปริศนามาให้เรา ให้เราเอาลูกกลมๆอันนี้มาใส่ใน ที่รองน้ำหรอ คืออะไรอ่ะ คืออะไร แล้วไงต่อ <laughs> เอามาวางไว้ทำไม แล้วไงต่ออ่ะ เริ่มยากแล้วอ่ะ ไม่มีคำใบ้บอกแล้วนะคะ นี่ไง นี่ไงคือไอตัวต่อหัวไม้อันนี้เหรอ อ๋อ มันเป็นตัวต่อแบบหัวกุญแจโถหาตั้งนาน เอาล่ะเดี๋ยวไปไขก่อน กุญแจดอกสีชมพูนี่ ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยไม่ไม่มีอ่ะ มันจะต้องเป็นลายจุดนะคะ แล้วเราจะเอาลายจุดมาจากไหน เอาไปใส่อะไรอ่ะ อ๋อ ไปกดน้ำ แล้วมันเกี่ยวกันไหม <laughs> มันเกี่ยวกันไหมนี่ อ่ะ โอเค กดน้ำเรียบร้อย ได้กุญแจดอกสีชมพูลายจุดมาแล้วค่ะ ทีนี้ก็เหลืออีกสองดอก สีน้ำเงินกับสีเขียว เราจะต้องใช้เครื่องสูบลมหรือเปล่า เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะคะ มีตรงไหนที่เป็นกุญแจดอกสีเขียวไหม ไม่มีอ่ะทุกคน นี่ไงได้แล้วปริศนามา กรรไกรเหรอ ตัด โอ้โห <laughs> ตัดต้นไม้ นี่ ได้กุญแจดอกสีเขียวมาเฉย สุดท้ายแล้วเป็นปริศนาอันสุดท้ายแล้วนะคะ คือเราจะต้องสูบลมนั่นเอง สูบลมให้กับรถ นี่สูบยังไงอะฮึบ อ๋อปั๊ม อือหือ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราปั๊มลมเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ต้องสูบสองข้างด้วย เราจะได้กุญแจดอกสุดท้ายมา ฮึบ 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 จะได้กินแล้ว จะได้กินแล้ว เย้ ได้กุญแจดอกสีน้ำเงินมา แล้วก็ไข นี่ยืนรอกันสามคนเลยอะ <laughs> ยืนรอกินคุกกี้ เอ้า เดี๋ยวก่อน มีปริศนาสุดท้าย อะไรอะ ยังกินไม่ได้อีกเหรอ ห้าหกหนึ่งเก้า เอาไปทำอะไร เดี๋ยวขอดูก่อน มันไม่มีเป็นตัวเลขด้วยนะทุกคน ลองกด กดไปเรื่อยๆก็แล้วกัน ตรงไหนอะห้าใช่ไหมหก หนึ่งเก้า มันไม่ใช่อะ อีหยัง <laughs> เดี๋ยวลองลองกดดูใหม่ กดอันนี้หรอ เป็นลูกศรหรอ เฮ้ยยังไงก็ไม่ได้สักทีอะอ๋อนี่ไง แล้วก็ กดตามตัวลูกศรหรือเปล่า อุ๊ปส์ อุ๊ปซี อุ๊ปซี ไม่ได้อะ ลองกดตามตัวลูกศรดีกว่านะคะ นี่ ได้แล้ว คิดออกแล้ว รู้แล้ว จริงๆด้วย กดตามตัวลูกศรนั่นเอง มา ฮึบ ฮึบ กดสิ <laughs> เอาละ เปิดได้แล้ว โอ้โห เซฟของคุณแม่นี่หลายชั้นเหลือเกิน เอาละปลดล็อกสำเร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราสามารถ กินคุกกี้ เอ้า ยังไม่กินอีก อื้อหือ เราจะต้องเปิดวาล์วนะคะ เปิดวาล์วให้ลม มันไล่ขึ้นมาให้ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ เข็มใช่ไหม มันไปอยู่ที่สีเขียว ได้ไหมเนี่ย หมุนนี่หมุน หมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมุนอีกหน่อย หมุนทางไหนล่ะ <laughs> เดี๋ยว คุกกี้นี่มันยังไงเนี่ย กินยากเหลือเกิน โอ้ ได้แล้ว เย้ เอาล่ะ เปิดฝาสิ เปิด ต้องใช้อุปกรณ์อีกไหมเนี่ย โอเค เราสามารถกินคุกกี้ได้แล้วนะคะ เอาล่ะ เป็นวันหยุดที่สดชื่นแจ่มใสมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้สามคนพี่น้องสามารถเปิดโหลคุกกี้ของคุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ เฮ้ย ได้กินสักที เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ สนุกหรือเปล่า ถ้าชื่นชอบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Share กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ